ค่ะสำหรับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ค่ะ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลา พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และคณะได้ลงพื้นที่สถานีตำรวจภูธรยะหาตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลา เพื่อติดตามความคืบหน้าผลการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายหลังเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2567 เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้สนธิกำลังพิสูจน์ทราบและบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา พร้อมทั้งควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยจำนวน 2 ราย จากการขยายผลการซักถามผู้ต้องสงสัยให้การรับสารภาพว่าอยู่ในกลุ่มขบวนการ และร่วมก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่อำเภอยะหา ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระบุว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อติดตามเร่งรัดคดี ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองรายได้ให้การรับสารภาพด้วยความสมัครใจ เป็นเหตุระเบิดในพื้นที่บริเวณถนนสาย 4077 หมู่ที่ 6 ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา และเหตุปล้นปืนในพื้นที่อำเภอยะหา โดยคนร้ายมีเป้าหมายเพื่อก่อเหตุความไม่สงบกับทางเจ้าหน้าที่ในขณะลาดตระเวน ซึ่งขณะนี้เป้าหมายในการก่อเหตุได้เน้นมาที่ตัวเจ้าหน้าที่เป็นหลักทำให้มีเหตุการณ์ต่อเนื่องทางด้านของผู้บังคับบัญชาทั้งแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บัญชาการตำรวจจึงได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มความระมัดระวัง ปรับทั้งยุทธวิธีการทำงาน มาตรการเชิงรับและเชิงรุก และเพิ่มมาตรการการป้องกันระงับเหตุได้อย่างทันท่วงทีเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน